อันนี้คือบ้านผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MinORu นะครับ วันนี้ในที่สุดก็ได้ถ่ายสักทีนะ หลังจากผมจริงๆแล้วผมได้บ้านมาประมาณเกือบ2 เดือนละ อันนี้คือบ้านผมครับ ยอกใหญ่ไป <laughs> หลังนี้ นี่คือบ้านที่ผม กว่าจะเก็บตังค์ซื้อได้นะครับ ในที่สุดก็มีโอกาสก็เลยได้ซื้อ ก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูบ้านเลยดีกว่า จริงๆมันเป็นหมู่บ้านใหม่นะครับที่ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาอยู่ ผมก็เป็นแบบคนแรกๆเลยที่เข้ามานะครับ ยังไม่ได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเริ่ม interior ด้านในละนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โซนแรกเลยที่จะพูดถึงนะครับโรงจอดรถนะฮะก็มันจอดรถได้ประมาณ3คันนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อหลังคาด้วยนะครับ เพราะตอนนี้หลังคามันก็กันอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่า มันน่าจะกันไม่หมดนะครับ ก็ต่อยาวมาอย่างนี้เลย คือให้มันจอดได้3คันแบบในร่มอะ นี่ต่อยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆบ้านก่อนนะคุณผู้ชม อันนี้คือโซนห้องแม่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็นห้องแม่บ้านแล้วห้องน้ำก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะทุบทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะไปทำอะไรอนาคตเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีพื้นที่แต่ยังไม่ได้คิดนะว่าจะทำอะไร แต่ว่าไอ้ข้างในเนี่ยจะเอาไปรวมกับตัวในบ้าน ด้านหลังก็จะมีเนี่ยครับ มีพื้นที่ ไว้ตากผ้าหรือไว้ทำอะไรดูหญ้าตรงนู้นสวยละ ตอนแรกตรงนู้นไม่สวยนี่จะเป็นทางด้านหลังบ้าน นี่ก็จะเป็นประตูที่เชื่อมมากับห้องครัว มาดูทางด้านหน้าบ้านกันบ้าง นี่นะทางโครงการเขาก็จะแบบ อันนี้เป็น slope แบบว่าเผื่อในอนาคตเรามีลูกหรือแบบมีผู้สูงอายุอะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบสามารถเข็นรถมาได้เลย ก็จะมีสวน ที่แบบสวย สวยเลยนะครับ แล้วก็ร่มรื่นนะครับ นี่ที่เขาบอกเลยว่ามันสามารถทำเป็นสระได้
อืม อ๋อใหญ่อยู่
เขาบอกแล้วว่าใหญ่ ลองคิดดูว่าจะทำมาถึงตรงนี้ครับ แต่ว่าที่ผมคิดจะทำจริงคือตรงนั้นน่ะ จะเป็นพื้นที่ outdoor นะครับ รูปอาจจะไม่มีนะ เป็นพื้นที่ outdoor นะครับ ก็จะมีแบบว่ามาปิ้งย่างกินหมูกระทะอะไรกันก็แล้วแต่
แฮงเอาท์
ใช่ hang out แล้วก็ตรงนี้คิดว่าน่าจะทำเป็นน้ำพุครับ
น้ำตกน้ำพุ
เป็นน้ำตกน้ำพุอะอะไรก็ได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของหน้าบ้าน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้านแล้วนะครับ เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ้านใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูให้หมดเลยว่าห้องไหนเราจะทำอะไรบ้างนะครับ หน้าบ้านก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมคิดไว้นะครับ จะเป็นโซนของ figure นะครับ ก็จะมีการตั้งตู้ figure นะครับ เอาไว้โชว์แบบคนเข้ามาในบ้านเลยนะครับ ใส่ได้หลายๆตัวนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราจะเอาโต๊ะมาตั้งแบบ มันไม่ได้ตั้งไว้เลยนะ หมายถึงแบบเก็บไว้แล้วแบบอนาคตแบบเผื่อเราจะถ่ายรายการอะไรก็มาตั้ง เดี๋ยวเราพามาดูห้องนี้ก่อนเลย อันนี้คือห้อง ผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งหลายๆคนจะแบบทำไมผมไม่เอาแม่เอาอามาอยู่ด้วย เพราะว่าแม่กับอาผมมีบ้านอยู่อยู่แล้วนะอนาคตนะครับผมจะซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งให้แม่กับอาอยู่ไปเลย ผมอยากใช้ชีวิตที่แบบออกมาเองอ่ะมันชินกับแบบนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ไปมาหาสู่แม่ตลอดนะห้องนี้ที่ผมจะให้ดูคือ มันจะไม่มีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทุบทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะทุบเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่นั่งปาร์ตี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ คือในรูปเนี่ยมันจะดูหรูนะครับ มันจะดูหรูดูแพงนะครับเป็นโซฟาแล้วก็เป็นทีวีนะครับที่ built-in ตรงนี้ไปเลยครับ ก็จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตรงนี้ตรงพวกเสาเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นกันนะมันจะเป็นแบบลายกระเบน มันไม่ใช่แบบเป็นหินอ่อนนะครับเหมือนคนอื่นนะคือ interior เราออกแบบมาแบบนี้ผมชอบนะ มันดูแตกต่างดีแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่ผมบอกว่าจะทำเป็น outdoor ใช่ไหมเนี่ยเราสามารถออกไป enjoy กับตรงนี้ได้เลย ตรงนี้โซฟานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งน่าจะนั่งได้ประมาณ 6-8 คนนะครับ แล้วตรงนี้เราจะทุบออกไปใช่ไหม มันก็จะว่างขึ้น แล้วก็ส่วนตรงด้านนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ เป็นตู้ตามภาพเลยครับ ไอ้ตรงโซนพวกปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเพื่อนต้องมาบ้านเราแน่ๆ 100% ซึ่งปกติแล้วอะตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าว ผ่านพอดี เป็นห้องใต้บันไดเก็บของไม่มีอะไรมากมายครับ ก็เดี๋ยวจะดีไซน์ให้มันแบบให้เป็นเนียนกับบ้านนะ
เป็นห้องนอนแฮร์รี่
ห้องนอนแฮร์รี่ในห้องน้ำครับ ปกติทั่วไปโอ้เขาแก้แล้ว เรียบร้อย ห้องน้ำผู้สูงอายุแต่จริงใครใช้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือประตูโอ้เดินเลยเดินเลย นี่คือประตูที่ เข้ามาจากทางลงจอดรถ เข้าบ้านมาขนของมาก็ต้องมาทางนี้ได้เลย นะครับ ไม่ต้องไปเข้าหน้าบ้านหน้าบ้านนั่นคือที่เข้าแขก อันนี้คือที่เข้าหลักของเรา ทีนี้วนมาทางนี้ครับ ตอนแรกอะที่เราพาไปดูว่าเป็นห้องแม่บ้านอะเนี่ยครับ เราจะทุบออกให้มันเป็นห้องอาจจะเอาเป็นแบบห้องใส่รองเท้า ห้องเก็บของห้องอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่ามันสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง ทีนี้มาที่ห้องครัวครับ มันจะดูแบบเล็กนะครับ อันนี้คือเปิดไปด้านหลังที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าโซนซักล้างอะผมเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึง เราจะทุบกำแพงนี้นะครับ ให้มันเป็นที่เป็นห้องน้ำของแม่บ้านนะครับ ทีนี้ห้องครัวเรานะครับ พอเราทุบพอเราทำอะไรเสร็จภาพมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ จากรูปนะครับ มันจะเป็นมุมที่เรามองยืนจากตรงนี้มองไปทางด้านนู้นนะครับ แล้วพวกหน้าต่างพวกนี้เราเดี๋ยวเราคุยกันทีเรียทีนึงว่าเอาออกดีไหม เพราะว่าประตูเนี่ยเอาออกแน่นอนนะครับ เพราะว่าตรงด้านนี้จะปิดไปเลย เพราะว่ามันจะเป็นห้องครัว เดี๋ยวจะมีเครื่องดูดอากาศอะไรต่างๆนะครับ ห้องครัวก็ภาพประมาณนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หลักๆก็จะเป็นแม่บ้าน หมดแล้วครับชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กัน จะมีช่องแสงตรงนี้ครับ แค่นิดเดียวนะ แค่2ตรงนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าผมก็จะติดม่านใหญ่ๆไปเลย ให้มันดูสวยแค่นั้นเองครับ แล้วก็เปิดแง้มๆไว้ช่องแสงก็จะมีไม่เยอะนะครับ โอเค เราขึ้นมาที่ชั้น2กันครับ พอเราขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมตรงนี้เราจะมีพื้นที่เล็กน้อยนะครับสำหรับ Family Area นะครับผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องการโซนนี้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทุบนะครับจะต่อเติมให้ห้อง Master Bedroom และก็ห้องนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่รองลงมาจากห้อง Master Bedroom นะครับนี่เข้ามาก็จะเป็นห้องไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเราจะทุบตรงนี้ใช่ไหมพื้นที่มันก็จะกว้างขึ้นลึกขึ้นมาอีกนะครับแล้วพอลึกขึ้นมาครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีทางด้านโซนของหัวนอนนะครับกับทางด้านโซนของทีวีห้องนี้ก็จะเป็นห้องเหมือนแบบเผื่อแขกในอนาคตหรือใครที่จะมาอยู่ในอนาคตนะครับก็จะเป็นเตียงประมาณผมคิดว่าน่าจะทำแค่5ฟุตก็พอแล้วก็ห้องก็ตามรูปที่เห็นเลยแล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวน่าจะให้พลอย stream ที่ห้องนี้เดี๋ยวตั้งโต๊ะไว้ตรงนี้นะครับประมาณนี้แหละครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี่เป็นห้องปกติ มาตรฐานครับแต่จะไม่มี shower rain shower rain จบห้องนี้ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้อง stream นะครับที่คุณผู้ชมเห็นรูปกันนะครับห้องไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าผมเสียดายห้องใหญ่เอาไปทำห้องนอนดีกว่ามา ห้องก็จะประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ได้เล็กอะดูมากของไหม ก็ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับเดี๋ยวขึ้นอีกทีนึงตรงนี้จะเป็นโลโก้ของผมตรงนี้จะเป็นโต๊ะที่นั่ง stream ผมจะนั่งตรงนี้เลยนะครับทำไมผมถึงเลือกห้องนี้ทำไมไม่เอาห้องนั้นเพราะมันใหญ่กว่าใช่ไหมผมชอบวิวตรงนี้ครับเผื่อเวลามีเพื่อนมาหรืออะไรมาหรือใครมาเราก็แบบชะโงกดูได้เลยแล้วก็มันเป็นโซนหน้าบ้านที่ผมคิดว่ามันไม่ติดใครฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงจอดรถข้างๆบ้านเราอนาคตผมว่าไม่จำเป็นต้องทำที่กันเสียงหมู่บ้านระดับนี้มันกันเสียงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรื่องหมู่บ้านกับราคาเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงตอนท้ายคลิปนะครับเพราะฉะนั้นดูให้จบสปอนเซอร์เข้าได้นะครับตรงนี้จะเป็นทีวีที่ built-in ผนังไปเลยนะครับเผื่อว่าผมดูหนังหรือว่าดูฟุตบอลนะครับในรูปมันจะมีขาวๆขึ้นมานะมันคือ PlayStation 5 นะครับไม่ใช่แฟ้มเอกสารนะครับคุณผู้ชมโอเคก็ห้อง stream ก็น่าจะประมาณนี้โอเคมาห้องน้ำครับก็คล้ายๆกันแต่ว่าตรงนี้เป็นจะมีแบบลายหินอ่อน เหมือนกันนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวผมจะติดกระจกหมดเลยนะครับกั้นกระจกหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันครับห้องพระเอกของเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปห้อง Master Bedroom เลยนะครับเป็นห้องที่ผมเขาเรียกว่าโฟกัสมากที่สุดแล้วในบ้านมันแน่นอนอยู่แล้วเป็นที่นอนทุกวันนะครับมา ก็จะ กว้างที่สุดนะครับห้องนอนนะครับเราออกแบบมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับที่นอนก็จะเป็นธีมดำๆมืดๆครึ้มๆหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนนอนเช้านะครับเป็นคนนอนเช้านะเพราะว่าเรา stream เลิกดึกแล้วก็ก่อนจะได้นอนก็คือเช้าคือผมต้องการให้มันแบบมืดทึบตรงนี้ก็จะเป็นเห็นอย่างที่คุณทุกคนเห็นรูปนะครับตรงนี้เขาออกแบบมาให้เป็นทีวีแต่เดี๋ยวเราจะเอาหัวนอนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนู้นเป็นทีวีนะครับคุณจะสังเกตครับว่าจั่วมันเนี่ยจะสูงนะครับมันจะสูงประมาณ5เมตรมั้งเอ้ย3เมตรประมาณ3เมตรไอ้เราก็เวอร์เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีระเบียงนะครับ ก็จะเห็นหน้าบ้านแล้วก็เห็นสวน เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำน้ำพุใช่ไหมมันก็จะมองเห็นน้ำพุ หรือถ้าเป็นสระน้ำเอ๊ะหรือเอาไงดี เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเรื่องหน้าบ้านนะโอเคขยับมาตรงที่โซนนี้ครับทางด้านโซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่ผมคิดว่าเวลาผมลง stream จะเอาคอมมาตั้งอีกหรืออาจจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้อะไรก็ได้มันจะเป็นโต๊ะที่สามารถทำอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับกินข้าวฟังเพลงดูหนังอะไรตรงนี้เกี่ยวกับคอมนะครับเพราะว่าทีวีหลักเราอยู่นู่นอยู่แล้วโอเคทีนี้ถัดมา walk in closet นะครับทางด้านนี้นะครับก็มันจะเป็นทางยาวเลยใช่ไหมคุณผู้ชมอ่านนึกภาพไม่ออกเนี่ยผมขึ้นภาพให้ดูครับขึ้นภาพให้ดูแล้วมันก็จะเป็นทางเดินตรงนี้ใช่ไหมครับด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งสองด้านแล้วก็ด้านนู้นเป็นกระจกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ที่ผมขึ้นโชว์ไปก็จะหลักๆแล้วผมก็คงแบบวางพวกกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยที่ผมชอบที่ผมสะสมอะไรอย่างนี้นะครับก็วางไว้ตรงโซนนี้นะครับ walk in closet ก็ประมาณนี้ส่วนห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับห้องน้ำของห้อง master นะครับไปหน่อยนึงโอเค นี่ครับจะมี rain shower มาให้นะครับ
ของชอบเลย
ผมชอบอันนี้นะครับแล้วก็จะมีอ่างนะครับแต่ไม่ใช่จากุชชี่นะถ้าจากุชชี่ก็หลายแสนอยู่นะครับแล้วก็จะมีที่ คือเราสามารถติดน้ำอุ่นติดน้ำร้อนได้เลยนะครับจากตรงนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็มาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วไปเดี๋ยวเราลงไปสรุปข้างล่างกันดีกว่าครับ ตอนแรกว่าจะปิดคลิปที่หมู่บ้านนะครับแต่พอดีว่าต้องรีบกลับมาเพราะว่าเดี๋ยวซ้อมทีมไม่ทันนะครับเลยเดี๋ยวมาพูดปิดที่นี่แล้วกันนะครับแต่ที่ทุกคนเห็นนะครับบ้านนะครับหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับเป็นหมู่บ้านบางกอกบูรวาดนะครับผมก็หลายๆคนผมว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับราคาเต็มมัน20ล้านนะครับแต่ว่าผมได้มาราคาที่ถูกกว่านั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นแล้วก็มีโควิดอยากจะบอกคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังหาซื้อบ้านนะครับคุณเห็นป้ายราคาเท่าไหร่คุณสามารถต่อได้นะต่อไปก่อนเดี๋ยวเขาลดให้ยังไงมันลดได้แน่นอนครับเชื่อผมนะครับต่อไปก่อนลดมากลดน้อยไม่เป็นไรต่อไปก่อนนะครับอันนี้ผมแนะนำสามารถต่อได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี้ยจริงๆอ่ะที่จะปิดคลิปอ่ะไม่ได้อะไรเลยคือจะมาขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับถ้าเกิดไม่มีคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยังไม่มีทางที่จะมาถึงจุดนี้แน่ๆนะครับผม stream มาทั้งหมดก็6ปีอยู่วงการเกมนะครับตั้งแต่แข่งช่วงแรกๆเลยก็ถ้านับดูแล้วมันก็น่าจะประมาณ14ปี 14-15 ปีนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับกว่าจะได้บ้านหลังนี้มานะครับก็เก็บหอมรอมริบตลอดนะครับผมสำคัญเลยนะครับเก็บให้ดีนะครับอย่าใช้เยอะที่พูดเนี่ยครับเผื่อว่าบางคนแบบการ stream เนี่ยครับมันไม่ได้แบบที่จะประสบความสำเร็จง่ายนะครับกว่าคุณจะผ่านอะไรมาเนี่ย มันยากมากนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ผมก็ทำงานเหนื่อยมาเต็มที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยแรงผลักดันของผมก็คือคนดูทุกท่านนะครับถ้าเกิดไม่มีคนดูผมก็คงแบบ stream มาสักปีนึงผมคงท้อครับแต่ว่ามันเหมือนแบบเราโชคดีที่เราแบบมีคนที่เขาติดตามเราเขารักเราในสิ่งที่เราเป็นนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุนเดี๋ยวคอนเทนต์หรือการ stream ผมก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับไม่ว่าเราจะรู้จักกันแค่ออนไลน์นะครับแต่คุณคือเพื่อนของผมในโลกออนไลน์นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในวันที่มันมีโอกาสนะครับผมหรือรอให้โควิดมันหมดก่อนอะไรเงี้ยนะครับเราคงได้เจอกันนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า EP 2 นะครับเดี๋ยวมีแน่นอนอัปเดตต่างๆนะครับขอบคุณมากครับผมเจอกัน EP หน้าครับผมนะฮะผมบอยMinORuขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ